สวัสดีครับ ผมนะครับแบงค์บัฟเฟอร์ห้างเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ก็คือ เอส ยี่สิบห้า Series นะครับ ตัวนี้นะครับ ความอัจฉริยะของเขานะครับ ตัวนี้นะครับยังสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ เพียงแค่นะครับ เรากดปุ่ม power ตัวนี้ค้างไว้นะครับ ถ้าเราอยากค้นหาอะไรนะครับ เราสามารถพูดได้เลยนะครับ ค้นหาร้านอาหารใกล้ฉันพร้อมแผนที่ แล้วตัวนี้นะครับเขาก็จะเจนมาให้นะครับ
ได้เลยค่ะ นี่คือร้านอาหารใกล้ ๆ คุณ
ว่าร้านอาหารตัวนี้อยู่ที่ไหน
อาร์มี่เซ็นทรัลมหาชัย
พร้อมกับ
อยู่ห่างออกไปสี่สิบเก้าเมตรเปิดทุกวัน
ตัวแผนที่ตัวนี้ครับ
สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
และอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือการตัดเสียงรบกวนนะครับ การตัดเสียงรบกวนตัวเนี้ย สมมุติว่าเราถ่ายวิดีโอจากโทรศัพท์รุ่นอื่นก็ได้นะครับ หรือจะเป็น เอส ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ มีการตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้นะครับ มีไปที่เยาวราชนะครับ แล้วเสียงรบกวนด้านข้างเยอะมาก เพียงแค่เรากดตัวนี้นะครับ เขาก็จะเจนให้เรานะครับ ว่าเสียงรบกวนรอบข้างตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อยากเพิ่มหรือลดตัวเนี้ยสามารถตัดได้สุดสุดถึงหกเสียงเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คืออ่าชวนเพื่อนมาถ่ายเบสเฟสนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเซลฟี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่ารูปภาพตัวนี้นะครับ มีบุคคลที่หลับตาอยู่นะครับ เพียงแค่เรานะครับ กดที่รูปดินสอนะครับ แล้วก็กดที่สี่จุดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นคำว่าเบสเฟสตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขได้เลย ตัวนี้นะครับยังสามารถแก้ไขใบหน้านะครับ หรือการจับใบหน้าสูงสุดถึงห้าใบหน้าด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะแตะที่ใบหน้าใคร ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถนะครับ รอดแน่นอนนะครับ นี่นะครับ แตะได้ และอีกหนึ่งตัวนะครับ คือ geminilive นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เราอยากสามารถค้นหาอะไรนะครับ Gemini ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับ เช่นเดิมนะครับ นับกดที่ปุ่ม power ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดที่ตัว geminilive เราอยากค้นหาอะไรครับ อย่างเช่น ค้นหาอาหารกลางวันที่มีสุขภาพ
สำหรับอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ ลองนึกถึงเมนูที่เน้นผักเยอะๆ อย่างสลัดผักรวมกับอกไก่ย่าง หรือถ้าชอบอะไรเข้มข้นขึ้น
เนี่ยครับเขาก็จะเจนมาให้นะครับว่า อาหารที่ดีต่อสุขภาพในมื้อกลางวันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าซื้ออ่า เอส ยี่สิบห้า นะครับ คู่กับ Galaxy Watch หรือ Galaxy Buds นะครับ ตัวนี้นะครับยังสามารถลดไปเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับช่วยของเรื่องสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดมวลกล้ามเนื้อนะครับ วัดมวลไขมัน หรือวัดค่าน้ำในร่างกายนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับคนรักสุขภาพมากนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ อย่าลืมมานะครับที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ